สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นะครับ ยามมื้อแลงประมาณ 5 โมงเศษๆ ใกล้ 6 โมงแล้วพี่น้อง ฝนตกของกระเซ้าว่างั้น ก็เลยพามาเบิ่งลูกกบนะครับ ตัวละบาทครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ฟาร์มนี่ล่ะ ตัวละบาท ตัวละบาทนะครับ คันไปส่งก็บาทละ 10 ตังค์นะครับ ราคาคุณภาพคือเก่านะครับ กำลังงามพี่น้อง สวยปะครับ พร้อมส่งเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเลย 0969498971 นะครับ มีบ่หลายพี่น้อง มีประมาณหมื่นกว่าตัวนี่แหละครับ ตัวละ 1 บาท 1 บาทนะครับ มารับหน้าฟาร์มได้เลยครับ ที่คัดให้ตัวงามพี่น้อง ตอนนี้ท่านคัดอยู่พี่น้องนะครับ มันมีสามไซส์เลยพี่น้อง ใหญ่กลางเล็กอยู่นี่นะครับ นี่บ่ได้ถ่ายมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มันก็ขึ้นนะครับ จุดนี้นะครับ กบดำคางลายนะครับ เป็นที่ก็ต้องการของตลาดภาคอีสานนะครับ แล้วก็ สปป.ลาวนะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้โควิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เศรษฐกิจจักสิจั่งใดบ่ฮู้คือกัน กบขายบ่ออกพี่น้อง ซุมื้อนี้ ผู้ใดมีกบก็ชะลอไว้ก่อนเด้อพี่น้องเออ ให้อาหารไว้ครึ่งเดียวก่อน ของผมก็มีหลายอยู่ ผมให้อาหารครึ่งเดียวนะครับ ปกติเคยให้ 2 กิโลจั่งซี้ ก็ให้ครึ่งโล ก็ให้แค่ 1 โลนะครับพี่น้อง เพื่อให้เขาทนระยะเวลาไปอีกนะครับ เพื่อให้ขายได้นะครับ ตลาดกะปิดพี่น้อง ตลาดขอนแก่น บ้านไผ่ สารคาม หนองบัวลำภู บุรีรัมย์ หม่องเคยไปส่งนะครับ ปิดเบิดพี่น้อง พี่ซุมื้อนี้ มีซีรีบ่มีคนขาย บ่มีคนเดินตลาดนะครับ ปกติเคยขายได้ 100 โลนะครับ วันนี้ก็ขายได้แค่ 10 โลสิแม่พี่น้อง ภาวะเศรษฐกิจเป็นจั่งใดบุนะครับ กบขายบ่ออกพี่น้องช่วงนี้ ผู้ใดสิเลี้ยงก็คิดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คันสิเลี้ยงเพื่อธุรกิจ เพื่อการค้าการขายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ภาวะเศรษฐกิจบ่ค่อยอำนวยปานใดนะพี่น้อง บ่คือตอนปีกายนี้นะครับ ปีกายนี้ลูกกบมีเท่าใดก็ขายได้เท่านั้น กบมีเท่าใดก็ขายหมดนะครับ ปีนี้ผมว่าสิได้ขายดีๆ บ่ได้ขายดีซ้ำพี่น้อง เสียดายนะครับ เอาคันไผสิเลี้ยงก็คิดดีๆก็พอนะครับ ว่าสิสมควรสิเลี้ยงบ่ บางทีก็บ่แน่ดอกพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจบ่ดีดอก แต่ว่าบางทีมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอา คือบางหันนะครับ ตอนที่แรกก็กบฝืดเอาฝืดเข้าฝืดเข้ามาล่ะ ตัวละโลละ 30 40 บาทบ่ล่ะ พอกบหมดพุ่งขึ้นในบาทนี่เป็นโลละ 100 พี่น้อง แป๊บเดียวบัดนี้ เลี้ยงใส่กันบึ้มๆ พี่น้อง เลี้ยงใส่กันปรากฏว่าลงเลยพี่น้อง ลงก็บ่เท่าไหร่ดอก เลี้ยงบ่เลี้ยงหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่มีคนซื้อเลยพี่น้อง คนบ่เดินตลาดคือเก่านะครับ คนเคยซื้อก็อยู่บ้านซื่อๆ บ่ออกไปจากบ้านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เอา อันอยากลองเลี้ยงก็ลองเบิ่งพี่น้อง อันผู้ใดอยากลองเลี้ยง เอฟซี หรือว่าพี่น้องท่านใดอยากลองเลี้ยง ก็โทรมาเด้อครับ โทรมาเอา ตัวละบาท หรือว่าสิให้ส่งก็ได้พี่น้อง คันอยู่ใกล้ๆ ก็บ่คิดละค่าส่งนะครับ คันอยู่ไกลก็คิดจักหน่อย พอได้ค่าน้ำมันนะครับ พอได้ซื้ออาหารมาเลี้ยงหมู่ใหญ่ๆ นะครับ หมู่ใหญ่ผมก็ไปจักจั่งใดบ่พี่น้องนี่ หลายขนาดเลย จักสิรอดบ่รอดนะครับ ต่างบ่อต่างคนก็ต่างซ่อยเหลือตัวเองเด้อพี่น้อง พี่น้องชาวกบก็ได้ เอาคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ